สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสิไปที่แต้มรวม2ตัวล่างเนาะนะครับสำหรับเลขล่างนะครับผมเฮาก็จับให้คู่ให้เด่นให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาก็สิเทียบชน2สูตรนะครับสำหรับแต้มรวมเนาะนะครับเฮาเสียวกว้างๆไว้จักหน่อยนะครับเพราะว่า ในตัวเลขของเฮานะมันแคบแล้วนะครับเนาะเฮาได้4คู่เด่นสำหรับเลขล่างนะครับ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิเทียบชน2สูตรนะครับถ้าตัวไหนเข้าแต้มก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็ในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเฮาสิลงคลิปให้เพื่อนๆเนาะในช่วงท้ายคลิปก็คือนะครับเฮาสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นตะเคียนนะครับเนาะต้นตะเคียนขอนตะเคียนใหญ่นะครับผมที่เพิ่นเอาขึ้นมาจากในน้ำในห้วยนะครับเนาะเพราะว่าในห้วยนะครับเพิ่นสิเฮ็ดฝายนะครับเพิ่นสิเฮ็ดฝายชลประทานนะครับเนาะเป็นฝายชลประทานนะครับฝายขนาดใหญ่นะครับเนาะ งบประมาณหลายร้อยล้านนะครับ แล้วบ้านนี้เพิ่นกำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับเนาะแล้วเพิ่นก็ได้ขุดจกนะครับแล้วก็ทำเพิ่นสิสร้างฝายนะครับสร้างฝาย กั้นน้ำนะครับเนาะ มีโครงการสร้างฝายกันน้ำนะครับ แล้วบ้านที่นี่เพิ่นก็จกลงไปนะครับความลึกประมาณ6เมตรนะครับเนาะจกลงไปเพราะว่า เพิ่นก็สิวางตอม่อวางอย่างนะครับเนาะเพิ่นไปพ้อขอนไม้นะครับเนาะ ขอนไม้ขอนตะเคียนนะครับขอนไม้ใหญ่นะครับลึกลงไป6เมตรนะครับ บ้านนี้เพิ่นก็เลยเอาขึ้นมานะครับโอ้มีความยาวมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับเนาะยาวถึง15เมตรเลยนะครับความยาวเนี่ยประมาณ3คนโอบละ 3-4 คนโอบโอ้ใหญ่นะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพิ่นก็เลยเอามาวัดนะครับเนาะเพิ่นเอามาวัดเดี๋ยวเฮามีคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ในท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับว่าขอนใหญ่อีหลีนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งแต้มรวม2ตัวล่างก่อนเนาะแต้มรวม2ตัวล่างในแต้มในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวเฮากะสิมาเบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขกันหน่อยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเป็นเลข8ตัวเนาะนะครับผมกะสิจับเทียบชนนั่นแหละนะครับเนาะจากการประมวลผลใส่เลข2ตัวก็คือเอาแต้มล่างเก่าเลขล่างเนี่ยเอาเฉพาะเลขล่างเลยนะครับก็คือ เลข2ตัวล่างนี่แหละนะครับเอามาคำนวณเนาะหลัก10ล่าง2ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวก3คงที่แล้วก็เดินไป8ตัวนะครับเนาะนะครับบวก1บวก1บวก1นะครับมีบวก2อยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือ2ตัวท้ายเนาะนะครับมีตัวที่7นี่นะครับเนาะตัวที่7นี่ก็บวก2นะครับมีตัวเดียวที่บวก2เราอย่างเรียงแต้มไปนะครับ จากในงวดนี้นะครับเนาะกับประมวลผลออกมาได้5 6 7 8 9 0 2 3กาเลข9นะครับ แต้ม9นะครับ แต้ม9เข้าไปที่ นะครับ90เข้าแต้ม9เนาะนะครับงวดต่อมานะครับเนาะกับประมวลผลออกมานะครับ79เข้าแต้ม6เนาะนะครับ งวดต่อมากับแต้ม8นะครับ17เนาะ งวดต่อมานะครับแต้ม6 60นะครับ ตัวต่อมากับแต้ม6นะครับ42เนาะ งวดต่อมานะครับแต้ม4นะครับ31นะครับงวดต่อมานะครับแต้ม7นะครับ89งวดต่อมาแต้ม3นะครับงวดต่อมาแต้ม3นะครับแต้ม3 21ออก21เนาะต่อมากอะครับเนาะ46แต้ม0นะครับต่อมากับ28แต้ม0นะงวดต่อมานะครับ94แต้ม3นะครับ37กับแต้ม0นะครับ59แต้ม4 นะครับ แล้วก็00นะครับ00แต้ม0นะครับ32แต้ม5 38แต้ม1นะครับแล้วก็61แต้ม7 นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมานะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะ นะครับหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ6บวก6นะครับ6 2เทียก็ได้2 2บวกหลักหน่วยคือ1 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก2เป็น3บวก1เป็น4ได้8ตัวนะครับ6 7 8 9 0 1 3 4 6 7 8 9 0 1 3 4นะครับเนาะ นะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับนี่สูตรใหม่สูตรที่1นะครับเนาะสำหรับนะครับคู่เด่นที่เขาจับแมนเพื่อนไปก็คือตัวนี้เนาะนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแต้มมาเทียบนะครับเนาะแต้มนะครับ สี่คู่นี่ นะครับ แต้มนะครับ นะครับในสูตรที่1นะครับ แต้มได้ไปที่6เนาะ6 7 8 9 0 1 3 4นะครับ นี่ก็แต้มสูตรที่1นะครับเนาะนะครับ บานี้นะครับเนาะสำหรับสูตรเก่าของเรานะครับ สูตรเก่าที่เราใส่นะครับที่เราใส่ทุกงวดนะครับเนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะเราใส่มาหลายงวด ในงวดล่าสุดเนี่ยหลุดนะครับ แต่ว่าเส้นทางการเดินของตัวเลขนะครับมีหลุดอยู่1งวดนะครับในเลขส่วนนี้เลขส่วนนี้เดินมา20งวดนะครับ เดิน20งวดนะครับ มีหลุด1งวด46นะครับ หลุด1งวดแล้วก็เดินต่อนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับ เดินต่อ7งวด งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะ นะครับ รวมล่าสุดนี้61ไม่มีแต้ม7หลุดนะครับเนาะหลุดนะครับแต่ยังไงก็ดีนะครับเลขมันถึง8โตนะครับเนาะเดี๋ยวในงวดนี้เขาจะมาเทียบเลยนะครับเนาะการประมวลผลในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาเรียบร้อยได้ตัวเก่านะครับ ได้ตัวเก่านะครับ902 34568 902 34568นะครับได้ตัวเก่านะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะนะครับ เอานะครับสำหรับ นะครับ คันตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับ ในตำแหน่งที่ 4เนี่ยมันบ่เดินนะครับตำแหน่งที่4นี้มันไม่เดินนะครับตำแหน่งที่4นี่ไม่เดินนะครับ ตำแหน่งที่4ไม่เดิน ครับไม่เดินเลยนะครับตำแหน่งที่4นี่ครับ ไม่เดินเลยนะครับ ถ้าเขาตัดนะครับ สมมุติว่านะครับเนาะสมมุติว่าถ้าเขาตัด สมมติว่าเราตัดนะครับ ตัดแต้มนี้นะครับถามว่าเพิ่มแต้มนี้นะครับ6 7 8นี่นะถ้าเราเพิ่มตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ตัวเดิม นะครับ ก็จะได้ตัวเดิม ก็จะได้902 4 5 6 7 8ถ้าตัดตัวนี้นะครับ902 4 5 6 7 8นะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะได้ตัวเก่ากันนะครับ เพราะถ้าตัดตัวนี้ตัวไม่เดินนะครับ ตัวตำแหน่งที่4บ่เดิน902 4 5 902 4 5 6 7 8 902 4 5 6 7 8ถ้าเขาเพิ่มนะครับ ถ้าตัดตัวที่ไม่เดินนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวที่หลุดไปนะครับ นะครับอย่างไรก็ดีนะครับ เราก็เอาตามสูตรเดิมนะครับ 90234568 นะครับ 90234568 นะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะเพิ่มนะครับเราก็จะเป็นตัวนี้แหละตัดแต้ม 3 ก็เพิ่มแต้ม 7 นะครับ 902 4 5 6 7 8 นะครับ ลองดูเนาะนะครับ ตัดเลยตัวไม่เดินนะครับ มันบ่เดินมาหลายงวดแล้ว20งวดแล้วบ่เดินนะครับไม่เดิน20งวดแล้วไม่เดินเอาตัดเลยก็ได้นะครับตัดเลยก็ได้ถือว่าไม่เดินเลยนะครับ ไม่เดินเลยไม่มาเลยแม้แต่งวดเดียวนะครับ ตำแหน่งอื่นก็ยังมาอยู่งวด2งวดอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้ไม่มาเลยเนาะ เอา 902 4 5 6 7 8มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับเอานะครับ9 902เนาะ9 0 2นะครับ 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8นะครับ นี่นะครับเนาะ ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเขาเปลี่ยนแปลงในงวดที่มันหลุดนี่ ถ้างวดที่หลุดนี้นะครับก็ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเพิ่มตัวนี้ไปนะครับเหมือนตัวนี้ถ้าเพิ่มตัวนี้เหมือนตัวนี้เนาะ ถ้าเพิ่มตัวนี้เหมือนตัวนี้นะครับ6 7 8แต่ถ้าตัวนี้มัน901มันก็จะเข้าแต้ม0ตัวนี้เนาะ เอาเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลยตัวที่ไม่เดินนะตัดเลยนะครับ ลองเพิ่มตัวนี้มานะครับก็จะเข้าไปที่7นะอย่างในงวดล่าสุดนี้เนาะ อย่างในงวดล่าสุดนี้นะครับ แต่ว่าเขาบ่เปลี่ยนแต่ที่แรกนะครับเราไม่เปลี่ยนแต่มันหลุดเขาก็คิดอยู่นะครับแต่ว่าเขาเอาเดิมๆมาเลยมันก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ว่ามันก็มาหลุดตำแหน่งเดิมมาหลุดตำแหน่งเดิมเลยนะครับ เอาในงวดนี้นะครับตัดเลยนะครับตัดเลยนะครับในงวดนี้เนาะเนี่ยได้มาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ90245678เอานะครับชนตัวอะไรบ้างนะครับ มี6นะครับชน6ชน6เนาะ แล้วก็ชน7แล้วก็ชน8แล้วก็ชน9ชน0นะครับชน4นะครับ1 2 3 4 5 6โอ้6ตัว ชน6ตัวเลยนะครับเนาะ6ตัวว้าชนหลายแต่ ชนไปถึง6ตัวเลยนะครับ นี่เนาะ6ตัว นะครับ6ตัว ก็ได้ไปที่9 0 2 9 0 4เนาะ9 0 4 6 7 8นะครับได้ไป6ตัวเนาะ9 0 4 6 7 8 9 0 4 6 7 8เข่าวัดเลยนะเข่าแต้มไปตัว อันนี้ก็59เนี่ยก็4แต้ม นะครับ50ไม่เข้านะครับ50ไม่เข้าเนาะ50ไม่เข้า ครับ50ไม่เข้านะครับ89เข้า7แต้ม80เข้า8แต้มเนาะว่าเข้าตั้ง50นะครับ59นะครับ59 89 80 3ตัวนะครับตัวที่เข้าแต้มเนาะมีอยู่3คู่นะครับ59 89 80ตัวนี้บ่เข่านะครับนะครับถ้าตัวอื่นนะครับเนาะตัวอื่นก็จะมี28ก็เข้า0แต้ม29 1แต้มไม่มี20 2แต้มไม่มี22 4แต้มนะครับ22เข้า4แต้ม58 3แต้มไม่มี52เข้า7แต้ม88 6แต้ม82ก็0แต้มเข้าแต้มหลายตัวอยู่นะครับ บ่เข้าตั้งแต่29เนาะ29ไม่เข้า นะครับเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็น12คู่เด่นไปที่3คู่นะครับ59 89 80นะครับสำหรับแต้มของเราได้6ตัวได้แต้ม6ตัว9 0 4 6 7 8นะครับเอานะครับก็12คู่นี่ก็ขอนแล้วนะครับเนาะสำหรับในคู่ชุดนะครับเด่นไปที่3ตัว59 89 80นะครับเอานะครับแต้มรวมของเฮากาลงมาให้เพื่อนๆที่เรียบร้อยเนาะก็มีสูตรใหม่อยู่สูตรหนึ่งแต่สูตรใหม่เนี่ยมันก็เดี๋ยวเฮาก็จังค่อยมันก็กว้างๆอยู่นะครับมันยังกว้างอยู่นะครับแต่ว่ายังได้ก็ดีนะครับเนาะก็เข้าแต้มไป3คู่ นะครับ เอากว้างๆไว้นะครับเพื่อ มันจังค่อยเพื่อความชั่วเนาะนะครับก็เอา8ตัวเลยนะครับ ชนมาแล้วได้6ตัวนี่นะครับคันเอาน้อยๆตัวมันก็ จอที่หลุดเนาะนะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวห้องก็สิไปเบิ่งอัน ต้นตะเคียนนะครับเนาะ นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นตะเคียนต่อกันเลยนะครับเนาะเอานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ที่ล่านเพื่อนไปเลยนะครับไปต่อที่ต้นตะเคียนเลยนะครับเนาะท้ายคลิปนี้แหละต่อจากนี้ไปเลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำเนียงให้ล่ามเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ เอานะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเพื่อนๆมาเบิ่งกันเพิ่นเอาอัน เพิ่นว่าไม้ตะเคียนนั่นล่ะเนาะ เพิ่นว่าไม้ตะเคียนนั่นล่ะ เพิ่นเอาว่าไม้ตะเคียนเพิ่นเอามาตั้งแต่ห้วย ลำห้วยสงครามเพราะว่าเพิ่นจกเฮ็ดฝายโครงการเพิ่นเฮ็ดฝายน้ำล้น บ้านที่นี่เพิ่นก็เลยจกขึ้นมาแล้วไปเห็นขอนไม้เนี่ยเพิ่นเลยเอามาวัด นี่นะครับขอนไม้ขอนนี่เพิ่นว่าความยาว15 เมตร
แล้วนี่ก็ต้องได้รับบัง8 ตัน เครื่องชิ้น นักเดียวเลย หมดแล้วล่ะไปอวยร้านมันหมดแล้วอวยเห็นบ่ได้อวยเนี่ย ไปอวยร้านมันเลยมันต้องใช้วิชาเนาะ ต้องไปถอยมองมันกว้าง อวย
แล้วมันนี่เจ๊เห็นบ่
ไปเดินหน้าไปเขามันข้ามถอยมาทางพี่
บ่
โอ้ยมันเวียงหันมันก็เงี้ยนี่งามพอนนี่ยังมันก็มุนหมดแล้ว
งานเขาเลย งานเขาเยอะบ่
ยังนี่ ยังเนี่ย
โอ้อายุเท่าใดพันปีบ่ พันปีพอนี้คันว่าพันปีบ่ผ่านเด้ ต้องพันปี เพราะว่าเลิกลงไปประมาณ 5-6 เมตรนี่ต้องพันปี อ๋อโธ่ขอน
มาเบิ่งมัน
ไม้ตะเคียนใหญ่นะครับเพิ่นเอามาตั้งแต่ห้วย
มันจะผู้
มาแต่ห้วย
กดเอาเด้อไปเลยกดเอาเด้อ
โอ้ยาว15 เมตร
เอาละวันนี้กัน
นี่ครับพ่อกระเสียวมาหอดเมื่อกี้นี่เราขั้นเหนียวมานะ
ดาวรถอยู่บ่
เอาลงมาเมื่อกี้นี่นะครับ
ผู้นำมา
น้ำซื้อมาหลอดเด้อ น้ำเปล่าๆมาหลอดเด้อน้ำ
บ่แล้วน้ำบ่พอ <laughs> บ่ยายเตืองนี่ บ่ซองจักเที่ย
บ่ส่วนเที่ย
เติมอยู่เลย นี่ครับ15 เมตร โอ้ยาวแห้งนะครับยาวแห้ง ยาวแห้ง
บ่หลอดเด้อตาอุ้มตาเอ้ย
นะครับ
น้ำเปล่าบ่หลอด
นี่นะครับเนาะ ขอนตะเคียนใหญ่นะครับ นี่นะครับพอเอามาเมื่อกี้นี่นะครับ เพิ่นเอามาวัดเนาะ นะครับ ขอนใหญ่นะครับขอนใหญ่ ขอนตะเคียนใหญ่ แต่ว่าบ่ทันได้เลขดอกบ่ทันได้เลขเพราะว่าฮอดกระเสียวมา
สั่งแค่ดีอยู่
ก็สิฝันจังไดแล้วคือสิ
เอามันมาเฮียนเนาะ
แค่ดีนี่น้ำท่วมบ่
แม่นยาสูบยา เนี่ยเสียได้นะ
ตามันก็ไปยากมันก็โทษสั่งแค่ดีเลย ว่าน้องก็มีเนาะ มันค่าลิง แค่ลีคือค่าลิง
บ่มี ตัวดีตัวหยังปรากฏนั่นนี่จักนิดจักหน่อยบ่
ได้ห้า
ฮะ
ชีวิตไม่ได้หาแล้วก็จะ
ห้า
ไปถามที่แมคโครเด้อเขาเจ้าสิได้แล้วเด้อแต่ว่าเขาเจ้าบ่บอกหมู่
บ่ โอ้
ผู้เพิ่นเอาขึ้นนะ
ได้น้ำหมองได้น้ำหมองจังไดเนาะเนาะ
เพิ่นเอาขึ้นมาเพิ่นก็สิย่างรอก้อนหมู่ตัวมันก็เห็นก้อนหมู่นะบอกผู้แรกก้อนไหม
อืม
แต่ผู้เห็นก้อนหมู่กับบ่บอกหมู่บัดพูดไว้นะ
อืม
ผู้บอกนะ ไปรับคำสั่งเขาก็เลยเอาผู้นำมาเนี่ยก็คือนั่นแหละ0930
เอานี่ได้แล้วบานนี่โอ้ยมันออกเมื่อคืนนี้93
นี่แล้วมันจะ30เนี่ยผม
ว่ารถ
93มันออกแล้ว
เอาทะเบียนรถคันแจมาเนาะคันที่เพิ่นกดมา โอ้ยออกทั้งสองตัวเลยเมื่อคืนทั้ง18ทั้ง93เมื่อคืนนี่ โอ้ยน่าเสียดายเนาะน่าสิมาแต่เมื่อวานนี่เนาะ คันมาแต่เมื่อวานนี่ถือบนล่างแน่นี่ บนล่างเลยคันมาแต่เมื่อวานนี่เนาะออกไปเมื่อคืนนี่โว้ยเสียดายเลย93กับ18
เป็นเชิญมากเสมอว่านี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้มี
โอ้ยพลาดไปเลยบาดนี้ เอามันออกตัวเก่าล่ะคิดว่านี่ ออกตัวเก่า
กลับหน้ากลับหลังเอา
กลับเอา
ออกเลยแล้วผมบอกเลยแค่ไหนดอก
กลับเอา นะครับไม้ตะเคียนใหญ่ อ๋อตัว วันใหญ่ดิ
เสียเมียเดียวบ่เสียวัด
เอานั่นเดียวหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นอยู่นี่เจ๊โกดงอีก
เสีย
ต่อไปทำการล่างนะครับล่าง โอ้ยขี้ตมพงใส่คนบัด
เถียงหน้ามาจักผู้ใดมาลักเอา ว่าท่านพ่ออาทิตย์เอากลับขึ้นมา
คันเบิ่งลักษณะแบบนี้คือแข
เออมีหางพร้อม
คือจระเข้ นี่รูปลักษณ์ของมันวะ
อันนี้ขาสองขา
เพราะว่ามันมีงามันเป็นทรงโง่ขึ้นเทิงๆมันคือหัวนะ บานทางหลังเป็นหางมันอันตัวบวมมันเป็นขาบัดนี่
แขได้เลยเนาะ
เลี้ยวเบิ่งคือแขนี่ไหม โอ้ยมันก็แขคักๆแล้วเนี่ย
แขคักเลย
จระเข้เลยนี่เลี้ยวเบิ่งยังสิ ถ่ายภาพมุมนี่เห็นเป็นแขเลยได้นี่ภาพมุมนี่
นั่นคักแข้ง
เอาจะได้โชคได้ลาภอยู่บ่
แขเขาเป็นรูปร่าง เขาเจ้าเฮ็ดเลยนะเขาเฮ็ด
ไม้ตะเคียนใหญ่
น้ำเขาเทือนที่นี่ สบายเพราะก็ฉีดออกง่ายไป